อือใครตดกินหมูกระเทียม อือหือแกตดใช่ไหม แก
กายกายเป็นอะไรเหรอ อืมกายรู้สึกผิดอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะ ก็ เมื่อวานกายขึ้นลิฟต์แล้วท้องไส้ปั่นป่วนมาก ก็เลย
ตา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 
ผู้หญิงที่อยู่ในลิฟต์พยายามจะหาอะไรมาปิดจมูก แล้วสุดท้ายหยิบถุงก๊อบแก๊ปมาคลุมจมูกหายใจ จากนั้นไม่นานก็มีนักเลงหน้าโหดเข้ามาในลิฟต์
แกมองอะไร
เปล่าไม่ได้มองจ้า
มอง มอง
นักเลงคนนั้นได้กลิ่นเหม็นจนทนไม่ไหว
มีอะไรเน่านี่ อือใครตดกินหมูกระเทียม อือหือแกตดใช่ไหม แก อือหือ
ฉันไม่ได้ตดจ้า
กินอะไรมา
ฉันไม่ชอบกินหมูแต่ฉันกินไก่กระเทียม
หมูกระเทียม เฮ้ย มันเหม็นเหมือนกันละกินเดียวกัน
ไม่ได้ทำไม่ได้ตดจ้า
กินไส้ตัดโอ้ ไม่ไหวหายใจไม่ออก ออกไป
แล้วเหลือแค่เราสองคนในลิฟต์ตามเดิม เรามองหน้ากัน เรากายก็หลบตา
กลิ่นช้างเน่าควายเน่าไม่ไหวเหมือนกันแล้ว เปิดสักทีสิ
แล้วเขาก็เดินออกไปเงียบๆ เขารู้แน่ๆเลยว่ากายตด รู้สึกผิดที่ตดให้เขาดมเหรอ ไม่ไม่ใช่กายรู้สึกผิดว่ากายโกหก แต่เขาก็รู้ว่ากายโกหก แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดอะไร กายก็เลยรู้สึกผิด ก็ดีแล้วแหละที่รู้สึกผิด เพราะว่าอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราทำถูกหรือทำผิด ครั้งหน้าก็แค่แก้ตัว แล้วก็อย่าเศร้าไปเลยนะ ไป เราไปเล่นกันเถอะ ขอโทษนะ ฉันพยายามจะปล่อยกันมันทีละนิดแต่ว่าอยู่ดีๆก็พูดออกมาเลยอ่ะ ฉันขอโทษนะ ถ้างั้นลืมๆไปเถอะ ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย